หลินอ้าวและคนอื่นๆหลินอ้าวมองพระราชวังที่ถูกพลังมารปกคลุม แล้วพูดว่าถ้ามารอยู่ในนี้ ขอเชิญที่หลี่นำพวกเราไปกำจัดมัน เขาโค้งคำนับให้หลี่เสวียน ท่าทีเหมือนกับจะตามหลี่เสวียน และหลี่เสวียนก็ไม่สนใจเขา เดินเข้าไปในพระราชวังตรงๆหลินอ้าวมองหลังของเขา ในสายตามีรอยยิ้มเย็นชาไปตายซะไอ้หนู มีแต่ความสามารถแต่ไม่มีสมอง เจ้าต้องถูกข้าเล่นงานในกำมือ มาถึงหน้าประตูพระราชวังหลี่เสวียนต่อยออกไปหนึ่งหมัด ทลายประตู แล้วก้าวเข้าไป พร้อมกับการเข้าไปของเขา พลังมารในพระราชวังทั้งหมดก็เริ่มปั่นป่วน ในพริบตา ก็ก่อตัวเป็นเขตแดนพลังมาร เขตแดนที่เข้าได้แต่ออกไม่ได้ เขตแดนนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องตาย ศิษย์พี่ข้าเข้าไปในพระราชวังแล้ว พวกเราก็เข้าไปด้วยกันเถอะ จวินหานมองหลินอ้าวแล้วพูดเบาๆแต่หลินอ้าวยิ้มเบาๆไม่ต้องรีบ คุณชายหลี่มีความสามารถสูง ให้เขาลองทดสอบความสามารถของมันก่อน พวกเราค่อยวางแผน เมื่อพูดจบ จวินหาน ลั่วเทียนและคนอื่นๆก็โกรธทันทีเจ้าพูดแล้วไม่รักษาคำพูด บุตรศักดิ์สิทธิ์ของแดนศักดิ์สิทธิ์เพียวเมียว เป็นคนหน้าว่าหลังหลังหลอกแบบเจ้านี่เหรอ ไอ้คนเลว แต่ไม่ว่าทุกคนจะด่าอย่างไร หลินอ้าวก็ทำท่าไม่สนใจ ข้าไม่ได้บอกว่าจะไม่ลงมือ แค่บอกว่าให้รอดูสถานการณ์ก่อนจวินหานและคนอื่นๆพูดไม่ออก มีสิทธิ์ของสำนักตู้เซียน อยากจะตามหลี่เสวียนเข้าไปด้วย แต่ก็ถูกจวินหานห้ามไว้ เมื่อวานศิษย์พี่พูดอะไรพวกเจ้าลืมแล้วเหรอ ในเมื่อหลินอ้าวและคนอื่นๆไม่ลงมือ พวกเราก็ต้องอยู่ที่นี่ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาแทงข้างหลังศิษย์พี่ ส่วนศิษย์พี่ เขามีสุริยัน ไฟป้องกันตัวมารหมื่นตัวก็ทำอะไรไม่ได้ แม้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้การถอยกลับก็ง่ายดาย ทุกคนได้ยิน ถึงได้ใจเย็นลง และในตอนนี้มาดูทางหลี่เสวียน หลังจากที่เขาเข้าไปในพระราชวัง ก็รู้สึก มีพลังมารที่ไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทาง อยากจะกัดกร่อนร่างกายของเขา เขาขยับความคิด เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ปกคลุมทั่วร่างกาย เมื่อพลังมารเจอ ก็สลายไป และเมื่อเห็นเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์หลินอ้าวและคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเป็นสุริยันกายาศักดิ์สิทธิ์ ไม่แปลกใจเลยที่เขามีความสามารถขนาดนี้ ไฟหยินหยางบริสุทธิ์ล้อมรอบทั่วร่าง หลินอ้าวมีแววตาอิจฉา แม้ว่าเขาจะถูกยกย่องให้เป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ของแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่มีกายาเทวะ ทั้งแดนศักดิ์สิทธิ์เพียวเหมี่ยวมีเพียงคนเดียวที่มีกายาเทวะ นั่นคือบุตรศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของแดนศักดิ์สิทธิ์เพียวเหมี่ยว ในพระราชวังหลี่เสวียนใช้เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ป้องกันตัว ต้านทานพลังมาร ค่อยๆเข้าไปลึกในพระราชวัง และในท้องพระโรง มารตนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ สวมเกราะสีแดงสดลืมตาขึ้น มองไปทางประตูวัง พลังแบบนี้ เป็นผู้บำเพ็ญเพียร ที่สามารถต้านทานเผ่ามารของเราได้มาแล้ว น่าสนใจ เป็นคนที่ฆ่ามารคู่และมารใหญ่ลาวาเหรอ เขากล่าว แล้วตะโกนเบาๆสิ่งครัก ร่างเงาสี่ร่างปรากฏขึ้นต่อหน้ามารตนนี้ คุกเข่าลงบนพื้น เป็นมารใหญ่สี่ตนไปฆ่าคนนี้ซะ รับคำสั่งสิ่งครักรับคำสั่งแล้วหายไปในพระราชวัง และมารเกราะสีแดงสดก็หลับตาลง พักฟื้นต่อ อีกนิดเดียว ข้าก็จะคุ้นเคยกับพลังของโลกนี้อย่างสมบูรณ์ ใช้พลังของราชาปีศาจได้อย่างเต็มที่ ถึงตอนนั้นก็สามารถยึดครองราชวงศ์นี้ สร้างอาณาจักรของมาร เขามีความทะเยอทะยาน จะทำให้เผ่ามารที่ถูกผนึกไว้ใต้ดิน กลับมาเหยียบย่ำทวีปเทียนเสวียนอีกครั้ง ในพระราชวังหลี่เสวียนเห็นหลินอ้าวและคนอื่นๆข้างหลัง ไม่ตามมา ก็เดาได้ว่าตัวเองถูกหักหลัง แต่เขาก็ไม่แปลกใจเลย เขาเดาได้นานแล้วว่าคนเหล่านี้ไว้ใจไม่ได้ สู้สู้สู้มาทีละตัว พุ่งเข้ามาหาเขาจากทุกทิศทาง มารเหล่านี้มีทั้งแข็งแกร่งและอ่อนแอ รูปร่างก็แตกต่างกันไป มีสุนัขดำน้ำลายไหล งูมารแลบลิ้น แมงมุมใหญ่แปดขา แต่ละตัวแผ่พลังมารที่น่ากลัวออกมา หลี่เสวียนไม่สนใจ เผชิญหน้ากับมารที่พุ่งเข้ามา ต่อยออกไปหนึ่งหมัด เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ลุกโชน มารที่สัมผัสถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านทั้งหมด ไม่เหลือแม้แต่เถ้า ในตอนนี้ร่างเงาสี่ร่างก็พุ่งเข้ามาจากสี่ทิศ ล้อมหลี่เสวียนไว้ เป็นมารใหญ่สี่ตน มารหญิงสวมชุดยาวสีแดง ถือร่มสีแดง มารชายที่มีเกล็ดเต็มตัว มีหางปลา มารหนูที่มีขนสีดำทั้งตัว ตาสีแดงสดมารดาบที่ถือดาบยาว หน้าตาหล่อเหลา พลังแหลมคม พลังของมารสี่ตนนี้ล้วนแข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แม้กระทั่งเมื่อเทียบกับมารใหญ่ที่หลี่เสวียนเจอเมื่อหลายวันก่อน ยังแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อย คนที่ดูอยู่ข้างนอกอดไม่ได้ที่จะตกใจ มารใหญ่สี่ตน และไม่ใช่มารใหญ่ธรรมดา อย่างน้อยก็ระดับหยวนเซินขั้นเจ็ดแปด ให้ตายสิน่ากลัวจริงๆหลี่เสวียนคราวนี้คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ มารใหญ่เหล่านี้ไม่มีใครรับมือง่ายๆ จวินหานก็กังวล เขามองหลินอ้าว พูดด้วยเสียงเย็นชาว่าลงมือได้หรือยัง หลินอ้าวยังคงมีท่าทีไม่สนใจ ไม่ต้องรีบ ข้าเชื่อว่าพี่หลี่จะต้องมีวิธีรับมือแน่นอน และพลังของมารใหญ่สี่ตัวนี้คืออะไร ยังไม่รู้เลย ให้พี่หลี่ลองทดสอบดูหน่อย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ ทุกคนก็โกรธมาก ในพระราชวังมารใหญ่สี่ตนล้อมหลี่เสวียน เจตนาฆ่าแหลมคม ยังไม่รู้เลย หัวเราะเบาๆ เป็นพี่ชายที่หล่อจริงๆมาเข้าร่วมเผ่ามารของเราดีไหม หลี่เสวียนลูบหน้าตัวเองอย่างช่วยไม่ได้ หล่อก็ลำบาก มารหญิงทุกคนที่เจอล้วนอยากให้ข้าเข้าร่วม พวกเจ้าอยากได้ร่างกายข้าก็บอกตรงๆสิ ฮึม พี่ชายช่างน่าสนใจจริงๆข้าก็อยากได้ร่างกายเจ้า ร่างกายของสุริยันกายาศักดิ์สิทธิ์ ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงคนไหนบ้างไม่อยากได้ มารหญิงเลียริมฝีปาก มารหนูข้างๆตะคอกว่ามารหญิง อย่าทำตัวน่ารังเกียจราชาปีศาจสั่งให้ฆ่าเขาทั้งหมด เจ้าอย่าเสียเวลาเปล่าเลย น่าเสียดายมารหญิงมีแววตาเสียดาย ร่างกายดีๆแบบนี้ ถ้าได้มาจะดีแค่ไหน แต่ราชาปีศาจสั่ง เขาก็ไม่กล้าขัดขืน และด้วยความสามารถของหลี่เสวียน ถ้าอีกฝ่ายไม่ยอม ตัวเองก็เอาชนะอีกฝ่ายไม่ได้ ในเมื่อตัวเองไม่ได้ ก็ฆ่าทิ้งซะเถอะ ร่มสีแดงในมือของมารหญิงชี้ไปที่หลี่เสวียน ทันใดนั้น แสงสีแดงก็แผ่ออกมาจากพื้นผิวร่มนั้น แสงสีแดงกลายเป็นผีสาวชุดแดง พุ่งเข้าหาหลี่เสวียนอย่างบ้าคลั่ง แต่ยังไม่ทันสัมผัสหลี่เสวียน ก็ถูกเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ของเขาเผาจนหมด ร้อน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 มารหญิงตนนั้นรู้สึกเหมือนกัน ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด และมารใหญ่สามตนอื่นๆ ก็ตาสว่าง ลงมือพร้อมกัน มารใหญ่สามตนลงมือพร้อมกัน พลังที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้พุ่งเข้าใส่ มารหนูบีบมือ ขนบนร่างกายกลายเป็นเข็มเหล็กพุ่งออกมา มีพลังมารที่น่ากลัวแฝงอยู่ และพลังของเข็มเหล็กก็แหลมคมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหยวนเสิน ถ้าไม่ระวังก็อาจจะถูกแทงทะลุได้ กลับมาดูมารใหญ่ที่มีเกล็ดเต็มตัว พลังมารบณร่างกายไหลเวียน เกล็ดบนร่างกายเปล่งประกายสีดำ เหมือนกับหล่อด้วยเหล็ก เลือดของเขาเดือดพล่านผสมกับพลังมาร มีร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนกับเหล็กกล้า สุดท้ายคือมารดาบที่หล่อเหลา ดาบยาวในมือฟันออกไป พลังดาบของมารที่แหลมคมพุ่งออกมา เหมือนกับจะฉีกอากาศได้ เผชิญหน้ากับการโจมตีของมารใหญ่สามตนนี้ แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหยวนเสินที่เก่งที่สุด เกรงว่าจะตายในพริบตา แต่หลี่เสวียนไม่กลัวเลย เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์บนร่างกายลุกโชน ร้อนแรงและแข็งแกร่ง ทำให้เขาดูเหมือนกับดวงอาทิตย์ต่อยออกไปหนึ่งหมัด หมัดที่ลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิง ตกลงบนมารใหญ่ที่มีเกล็ดเต็มตัวก่อน ร่างกายที่แข็งแกร่งของอีกฝ่าย ถูกทุบจนยุบลงไป ส่งเสียงร้องโหยหวน จากนั้น หลี่เสวียนก็จับร่างกายของอีกฝ่ายมาบังหน้า ใช้อีกฝ่ายเป็นโล่ ป้องกันเข็มเหล็กเหล่านั้น และพลังดาบของมารดาบก็ฟันใส่ร่างกายของเขา มารใหญ่เกล็ดโกรธมาก พวกเจ้าสองคนเล็งให้ดีๆหน่อยสิ เป็นเจ้าเองที่มาขวางทางข้า ให้ตายสิเจ้าคิดว่าข้าอยากทำเหรอ มารตะโกนด้วยความโกรธ กล้ามเนื้อบนร่างกายก็พองขึ้น พลังที่เหมือนกับน้ำท่วมพุ่งออกมาจากร่างกาย หลุดจากมือของหลี่เสวียน และเขาก็ต่อยกลับ พุ่งเข้าหาหน้าของหลี่เสวียน หมัดนี้เขาใช้พลังทั้งหมด หลี่เสวียนไม่หลบไม่หนี ต่อยหมัดที่ลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงออกไป ทันทีที่พลังของทั้งสองฝ่ายปะทะกัน มานั้นก็ร้องโหยหวน กระดูกแขนแตกละเอียดทันที จากนั้นหลี่เสวียนก็จับมือของเขา ดึงร่างกายของเขาทั้งหมดเข้ามา แล้วต่อยไปที่หน้าอกทีละหมัด ปังปัง ปัง แค่สามหมัด ร่างกายมารที่น่าภาคภูมิใจของมารก็ถูกทุบทะลุ หัวใจถูกทุบจนแหลก อวัยวะภายในถูกเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์เผาจนสุก จากนั้นหลี่เสวียนก็จับร่างกายของอีกฝ่าย เหวี่ยงอย่างบ้าคลั่ง ปัดป้องกันโจมตีของมารใหญ่สามตนอื่นๆ เขาใช้มารที่ตายแล้วเป็นอาวุธ ทุกคนมองอย่างตกตะลึง ทำไมถึงมีคนโรคจิตแบบนี้ ยังถนัดมืออีกด้วย หลี่เสวียนยิ้มเบาๆ จับมารแล้วเหวี่ยงไปเรื่อยๆ ในขณะที่ป้องกันการโจมตีของมารทั้งสาม และยังฉวยโอกาสโต้กลับ มารหนูถูกศพของมารกระแทก ร้องโหยหวน ร่างกายลอยออกไป ไม่รู้ว่ากระดูกหักไปกี่ท่อน แต่นี่ยังไม่จบ เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ของหลี่เสวียนก็พุ่งออกมาแล้ว มารหนูไม่เบี่ยงเบน ถูกเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์กระแทกเข้าที่ร่างกายโดยตรง ทันใดนั้นก็ถูกจุดไฟ ในเสียงร้องโหยหวน เขากลิ้งไปมาบนพื้น พยายามดับเปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ แต่ก็ไม่มีประโยชน์เลย เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ลุกไหม้ต่อไป พลังมารนั้นเหมือนกับเชื้อเพลิงของมัน ตราบใดที่พลังมารไม่หมด เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ก็จะไม่ดับ ในที่สุดมารหนูตนนั้นก็ถูกเผาจนกลายเป็นถ่าน ตายสนิท มารใหญ่สี่ตนล้อมโจมตีหลี่เสวียน แต่ตอนนี้ ยังไม่ทันได้ทำร้ายหลี่เสวียนแม้แต่เส้นผมเดียว พวกเขากลับบาดเจ็บล้มตายอย่างหนัก ทำให้พวกเขาใจสั่น มารหญิงกลืนน้ำลาย อดไม่ได้ที่จะถอยหลังไปสองก้าวพวกเรา พวกเราถอยกันเถอะ แต่ดาบมารนั้นกำดาบยาวในมือแน่น ถอยไปแล้วราชาปีศาจก็ไม่ปล่อยพวกเราไป การต่อสู้ครั้งนี้พวกเราถอยไม่ได้ เขาตะโกน ในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดามารใหญ่สี่ตน เขาอัดพลังมารทั้งหมดเข้าไปในดาบยาวในมือ ทันใดนั้นดาบมารสีดำก็ระเบิดพลังดาบที่ท่วมท้นออกมา เขาร่างกายเคลื่อนไหว มาอยู่หน้าหลี่เสวียน ฟันดาบออกไปอย่างเต็มที่ กลับเห็นหลี่เสวียนยกมือขึ้นจับ เขาเทพพลังปีศาจทั้งหมดลงในดาบยาวในมือ เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์รวมตัวเป็นชั้นเกราะ ปกป้องฝ่ามือของหลี่เสวียน ทำให้เขาสามารถจับดาบมารที่ฟันเข้ามาได้ อะไรนะดาบมารตัสว่าง ไม่ เป็นไปไม่ได้พลังแบบนี้แม้แต่สุริยันกายาศักดิ์สิทธิ์ เจ้าก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เว้นแต่เจ้าไม่ใช่ระดับหยวนเสิน ดาบมารพบว่าพวกเขาเดาผิดหมด พวกเขาเห็นอายุของหลี่เสวียน คิดว่าอีกฝ่ายอย่างมากก็แค่ระดับหยวนเสิน แต่ความจริงไม่ใช่ อีกฝ่ายคือจ้านหวัง เป็นระดับราชาเหมือนกับราชาปีศาจ หลี่เสวียนยิ้มเบาๆ บีบนิ้วห้านิ้วอย่างแรง คิดว่าฝ่ายตรงข้ามสูงสุดก็แค่หยินหยาง ดาบมารสีดำนั้นถูกเขาบีบจนหัก จากนั้น เขาแทงดาบที่หักนั้นเข้าที่หน้าอกของดาบมาร เปลวเพลิงสุริยันบริสุทธิ์ก็ลุกโชนออกมา แบบนี้ดาบมารก็ตายในมือของหลี่เสวียน มารหญิงที่เหลือตกใจจนหน้าซีด จะกล้าสู้ต่อได้อย่างไร ตกใจจนร้องเสียงหลง หันหลังวิ่งไปทางวัง หลี่เสวียนเห็นดังนั้น ก็ตามไปอย่างไม่รีบร้อน และนอกวังทุกคนเห็นหลี่เสวียนใช้พลังสายฟ้าฟาด ฆ่ามารใหญ่สี่ตนทั้งหมด ตกใจจนตาค้าง ลูกตาเกือบจะหลุดออกมา เกิดอะไรขึ้น เขาเขาแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ มารใหญ่สี่ตนเขาฆ่าไปสามตัวในครั้งเดียว ไม่เพียงแต่สามตนใหญ่ และยังมีสัตว์มานับไม่ถ้วน โอ้พระเจ้าเจ้านี่ทำไมถึงน่ากลัวขนาดนี้ สำนักตู้เซียนฝึกฝนอัจฉริยะแบบนี้ได้อย่างไร